Sul Sul Simmer ชาวไทยทุกคน วันนี้พบกับผม ChopcolateCake จากเพจ The Sims Thai Fan นะครับ ทุกคนครับผมเนี่ยได้ติดค้างในส่วนของ Gameplay จากแพ็ค Dream Home Decorator กับทุกคนเอาไว้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมนะครับ จากที่ได้ไปลองเล่นมาประมาณนึงนะครับ ก็อาทิตย์กว่าๆเลยเนาะ ขอโทษด้วยนะครับที่มาช้านะครับ แต่ว่าผมก็ไปลองเล่นในหลาย ๆ ส่วนนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ตัดสินใจนะครับทำรีวิวในส่วนนี้ให้เสร็จออกมาสักทีนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูนะว่าเกมแพ็คนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ในหน้า Create a Sim นะครับในแพทนี้เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตให้เรามีความชอบแล้วก็ไม่ชอบเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดใครที่ซื้อแพ็คนี้นะครับ ก็จะมีประเภทความชอบและไม่ชอบเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งหมวดนะครับในหมวดของการตกแต่งนั่นเองนะครับ
Huh. Uh, Anya Plurbus. Ah,
ซึ่งผมมองว่าในส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนำไปใช้กับอาชีพนักตกแต่งภายในของแพ็คนี้
Nibihana. Huh.
มากกว่านะครับไม่ได้แบบว่า
Markle Shuf. Eh,
ถ้าเกิดไม่ได้เล่นอาชีพนี้ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ
Jabina.
ในส่วนของความชอบและไม่ชอบอันนี้นะครับ อือฮึเมื่อเราเริ่มเกมนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คืออ่าสมัครอาชีพ สมัครงานนั่นเองนะครับ อาชีพที่มาในแพ็คนี้นะครับ มีมาหนึ่งอาชีพนะครับ อาชีพเดียวเท่านั้นเลยกับอาชีพ Interior Decorator นั่นเองครับ นี่เมื่อเรากดสมัครงานปุ๊บก็จะขึ้นมาให้เราเลยนี่ Interior Decorator นะครับ เป็นอาชีพประเภท Active Career นะครับ หรือว่าอาชีพที่สามารถติดตามซิมไปทำงานได้ด้วยนั่นเอง ว้าว สมัครงานเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างของอาชีพนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเลือกให้ดูนะ
<laughs> Benerv.
นี่ อ่าฮะ
Ooh,
เมื่อเรากดเลือกงานนะครับ
waves.
ก็จะมีเป็น job ๆเล็กๆย่อยๆไปเหมือนพวกอาชีพทางฝั่งดารา หรือว่าหมวดอ่ะฟรีแลนซ์นะครับ ก็จะเป็นประประประมาณนั้นนะครับ อือฮึในอาชีพในเลเวลหนึ่งเนี่ยเราเลือกอะไรไม่ได้มากนะครับ ก็ประเภทของการทำงานก็จะมีประมาณ สี่ แบบนะครับ renovate ห้องนะครับ หรือว่าจะเพิ่มห้องนะครับ ก็คือการสร้างห้องเพิ่มให้เขานะครับ หรือว่าจะ renovate ทั้งชั้นนะครับ ในในระดับชั้นระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าจะสร้างชั้นเพิ่มให้เขาในระดับในอีกแบบหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ พอสมัครงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไอ้ memory card อะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มเข้ามาในกระเป๋าเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างงานนะครับ มีแบบนี้เลย จะมีพวกรายละเอียดนะครับว่าลูกค้าเราเป็นใคร เราจะเริ่มงานตอนไหน
Nafta. <laughs>
เงินที่ได้ของ
Oh,
job นี้เนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็
Save.
budget ของลูกค้านะครับ
Arva.
มี reputation หรือว่าชื่อเสียงในการทำงานของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยมีชื่อเสียงดีหรือไม่ดีมากน้อยแค่ไหนยังไงนั่นเอง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปพักผ่อนก่อนนะครับ ให้อีกวันหนึ่งเดี๋ยวซิมเราจะได้ไปทำงานให้ทุกคนดูนั่นเองครับ โอเค เช้าแล้วนะครับ ซิมเราเนี่ยจะทำงานตอน เก้าโมงเช้านะครับ ซึ่งผมจะตื่นก่อนเวลามานะ เพื่อที่จะทำธุระส่วนตัวนะครับ อาบน้ำเข้าห้องน้ำนะครับ รวมถึงทานอาหารเช้าไปให้เรียบร้อยนะครับ อย่าตัวเหม็นหรือว่าอย่าไปทำตัวแบบไม่ดีที่บ้านของลูกค้าเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกับ reputation หรือว่าชื่อเสียงของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราตัวเหม็นโชว์ไปหรือแบบไม่ได้ฉี่อั้นฉี่ไปงี้เนี่ยยุ่งเลยนะทุกคน นี่ก่อนงานหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณแปดโมงก็จะมี pop up ขึ้นที่มุมขวาบนใช่ไหมว่าอีกหนึ่งชั่วโมงจะได้เริ่มงานแล้วนะ โอเค เมื่อกี้ที่ผมกดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของช่องทีวีเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ กับช่อง Dream Home Decorator Network นะครับ ซิมเราเนี่ยเมื่อเรากดดูนะครับ ก่อนไปทำงานก็จะได้ buff อารมณ์ confidence หรือว่ามีความมั่นใจไปด้วย แต่ถ้าเกิดเราเป็นซิมธรรมดาที่ไม่ได้ทำอาชีพนี้เนี่ย ก็จะได้ buff เป็น inspiration หรือว่าได้รับแรงบันดาลใจเนาะอือฮึนี่ทุกคน พอถึงเก้าโมงปุ๊บก็จะมี pop up บอกนะครับว่าถึงเวลาที่จะไปทำงานแล้วนะอ่าฮะเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยเตรียมตัวให้ดีก่อนไปทำงานนะครับ แล้วก็การไปทำงานตรงเวลาเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค กดไปเลย นี่ก็คือบ้านลูกค้าหลังแรกของผมเลยนะทุกคนอ่าฮะ
Tanib Sarbzo.
โอเค เขาก็บอกว่าอย่าลืมถ่ายรูป before and after ในการทำงานด้วยนะนะครับ โอเค สิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับ นั่นก็คือสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับ ไปเคาะประตูบ้านนั่นเองนะครับ โอเค บ้านนี้สวยมากนะครับ เป็นบ้านของ เอ็น พี ซี ที่ย้ายเข้ามานะครับ ไม่ใช่บ้านของแบบตัวซิมหลักที่เขาอยู่อยู่แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำ task สำเร็จเป็นหนึ่งอันนะครับ นั่นก็คือไปบ้านลูกค้านั่นเอง สิ่งต่อไปนะครับ แนะนำตัวครับ ไปทำความรู้จักลูกค้าของเราก่อนนะครับ
Go. Yes.
ผมก็มองหาลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่ของบ้านไว้ก่อนเลยนะ น่าจะคุยรู้เรื่องกว่าเด็ก
Mita Fueno.
อือฮึ
Mesh.
โอเค ทำความรู้จักลูกค้าของเรานะครับ
Monkas, Yakana.
ถามในสิ่งที่เขาชอบและไม่
Namiladu.
Sul Sul.
ชอบนะครับเพื่อที่จะได้สร้าง
Moom for more Guam.
หรือรีโนเวทในส่วนที่เขาต้องการได้ตรงกับความต้องการของเขามากที่สุด
Yom
อ่าฮะ อันนี้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
Wanush.
นี่มันจะมีหมวดเพิ่มมาเป็น Interior Designer เอ่อ Interior Decorator นะครับ
Nar Vadish.
ให้ลองกดในหมวดหมวดนี้ดูนะครับ
Siwa.
เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสายอาชีพเราอย่างเช่นถามขอดูบอร์ดนะครับ หรือว่าขอพูดคุยเกี่ยวกับสไตล์การตกแต่งนะครับที่ชอบเนี่ยซิมเราก็จะเผยออกอ่าลูกค้าก็จะเผยออกมานะครับว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ
Galmu Henavoy?
ซึ่งมันมีผลมีส่วนในการทำงานของเราโดยตรงเลยแหละนี่
Sarnoi Witsu.
นี่พอคุยกันปุ๊บ ลูกค้าผมก็บอกมาเลยครับว่าไม่ชอบสกีนะครับซึ่ง
Dishbo. Ipna. Sashay Moo.
Ipnaforce.
ห้องที่ผมจะ
Kroba Segor.
Uh-huh.
renovate เนี่ย
Ha!
จะเป็นห้องที่
Oh,
Tanoba.
เป็นห้องนั่งเล่นที่เราที่ที่ผมยืนอยู่กับลูกค้านี่แหละ
bow bow.
อือฮึ
Jikla Odri.
อ่ะโอเคนี่ผมก็ถาม
Hello, yeah. Ah, Truxinebe Ibina.
ขอดูบอร์ดความชอบไม่ชอบของเขาหน่อยบอร์ดแบบว่าสไตล์อะไรอย่างนี้ของเขา
So, Arbe.
เพิ่มเติมนะครับ ยิ่งเราได้ค
Get
วามชอบไม่ชอบมา เยอะมากแค่ไหนเนี่ย
Wofa Utsa?
ก็จะทำให้เรา
About. Took a four.
สร้างห้องออกมาได้ง่ายมากขึ้นแค่นั้นนะครับหมายความว่าถูกใจลูกค้า
Good for the B.
Ah.
มากขึ้นนั่นแหละ
Fresh.
Oh, Favu.
อ
Ha.
Yips.
่า
<laughs>
ชอบร้องเพลงนะครับ
Huh.
ยากและไม่ชอบสกี
Ah.
ชอบร้องเพลง อือฮึ เดี๋ยวผมถามเพิ่มนะครับ นี่ ขอถามเกี่ยวกับ inspiration นะครับ แรงบันดาลใจหน่อยสิ อืม เอาจริงๆ เนี่ย
Galvu Henavoy?
Ah,
ช่วงเลเวลแรกๆนะ ครับ
Summer bow.
มันจะไม่ได้บอกว่าเราต้องตกแต่งห้องไหนเนาะเออ
Hey.
นั่นแหละ ผมก็เลยเลือกที่จะตกแต่งห้อง
Ah.
Borneo.
ง่ายๆ อย่างเช่นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนนะครับ
Sarnoi Witsu.
Ah, good.
อ้างอิงจากอานี่เขาบอกไม่ชอบเปียโนเนาะ อ่า คือเนี่ยผมได้แค่อย่างเดียวคือชอบร้องเพลง
Huh.
แต่งยากมากเลยนะ แค่ชอบร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ย
Ube.
ดังนั้นนะครับ ให้ทุกคนเข้าโหมด friendly นะครับ เลือกถามความชอบและไม่ชอบอย่างอื่นต่อนะครับ อันนี้เนี่ยมันมันจะช่วยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิด
Good.
เราสร้างทั้งๆที่เรารู้แค่นี้เองอะว่าชอบร้องเพลงไม่ชอบสกีไม่ชอบเปียโนเนี่ยยากมากนะครับ แนะนำให้อ่าให้ถามเขาเพิ่มเติมนะครับ ยิ่งถามได้เยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งทำได้ตรงตามความต้องการของเขามากขึ้นนะทุกคน มันมีผลกับการเลื่อนลำ
Ah.
อ่าเลื่อนขั้นอาชีพด้วย นะ
Ooh, see hey Nirma.
Ooh.
อันนี้ผมก็
Nina?
Trippa.
ถามเขาเกี่ยวกับ favorite color นะครับว่าชอบสีอะไรนี้เขาก็บอ
Ah, Bareen.
Ha
กว่า
Demeswobes.
ha.
เขาไม่ชอบสีฟ้านะครับ
Ha
dislike color blue อือฮึ
ha.
แต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่พอนะ
Swande Shwema. Benarp Shells.
ไม่ชอบสีฟ้าหรออันนี้ผมก็เลยอานีถาม
Arpachalif.
taste in decor นะครับถามเกี่ยวกับ
Hispaniba Whelm.
รสนิยมในการตกแต่งนะ
Tor.
ครับชอบอะไรบ้างอ่ะหืม
Benarp Save Pando. Tuma Fanul.
คุณ
Chimna.
จะได้รู้เนาะว่าเขาชอบอะไร
Ah, Emboy Pribs.
มันจะได้ง่ายขึ้นครับ
Huh, yes.
Goes.
Ha ha.
Ha ha, and a boy.
ซึ่งลูกค้าผมบอกว่าเขาชอบการตกแต่งสไตล์
Wish Schwibs.
โมอะไรนะ
Ha ha.
Ah,
Cosmolux นะครับ Cosmolux นะครับ
Espinaka Sushi,
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรอะแต่ว่า
Slucky Dead. Iska Parlachaba,
ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับ
Shepu.
Osh, Marvel B.
Interior Decorator อย่างผมเนี่ยง่ายดายมากมาย
Thruya. Bahira Turinge.
<laughs> คีโมเนาะหลังจากที่เราได้มาแล้วนะครับ เราก็กด send กดส่งลูกค้าให้ออกไปก่อนนะครับ ให้ออกจากพื้นที่ไปก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถสร้างได้นั่นเองนะครับ เขาจะถามว่าเราชัวร์ไหมที่จะส่งนะครับ
Funobe.
แนะนำว่าถ้าถามความชอบไม่ชอบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดได้เลย หรือว่าถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็อย่าพึ่งนะ โอเค หลังจากส่งไปเรียบร้อยนะครับ กดที่ห้องนะครับ กดที่พื้นแล้วก็กดเลือกถ่ายรูป before นะครับ ถ่ายรูปก่อน ก่อนการ renovate นะครับ อือฮึ โอเค ตรงนี้ทุกคนก็เลือกถ่ายรูปได้ตามใจนะครับ เขาจะให้เราถ่ายได้มากสุด ห้า นะครับ แต่ความจริงแล้วเขาต้องการแค่สัก สาม รูปก็ถือว่าสำเร็จ สำเร็จในส่วนของ task ที่เกี่ยวกับงานของเราแล้วแหละ โอเค อันนี้ผมก็ถ่ายทุกคนก็เลือกถ่ายได้เลย ผมถ่ายแค่ประมาณ สาม รูปทุกครั้งนะครับ เพราะว่าขี้เกียจถ่ายเยอะนะครับ อยากแบบว่ารีบๆเล่น ผมไม่ชอบสร้างบ้านไงทุกคน ผมเลยแบบโอเครีบๆรีบๆรีบๆทำนะครับ เพื่อที่จะให้มันเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมก็อยากจะรู้ไงว่าในแต่ละลำดับขั้นลำดับสายอาชีพเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนเนาะ อือฮึ โอเค ถ่ายสามรูปก็สำเร็จ task ในส่วนนี้แล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สร้างเลยนะครับ ส่วนมากผมจะเอาตัวเองออกจากห้องที่ผมจะสร้างก่อนนะครับ จะได้ไม่แบบไปขวางในห้องที่ผมจะสร้างนะครับ อือฮึ โอเค เข้าหมวดสร้างครับ ตอนนี้ผมรู้มาแค่ว่าเขาชอบร้องเพลงนะครับ อันนี้เรากด พอเรากดในส่วนตรงนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นไอเทมที่เกี่ยวกับหมวดนั้นๆ อย่างเช่นผมกดสกีก็จะขึ้นมาเลยนี้คือของที่ลูกค้าผมไม่ชอบนะ สกีทั้งหลายทั้งแหล่ อ่ะฮะ แล้วก็เปียโนครับ นี่ก็คือของที่ผมจะไม่ใส่ไปในบ้านนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากกวนลูกค้าเล่นๆก็จัดไปเลย และนี่ก็เป็นในหมวดของ singing ร้องเพลงนะครับ อืม มีคาราโอเกะ แล้วก็ไมค์ แล้วก็กีตาร์เนาะ อันนี้ก็คือ budget ของลูกค้านะครับ มีให้ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ซิโมลิออนนะครับ ประมาณ หกพัน เนาะ อ่ะ โอเค แล้วตรงนี้เนี่ยผมก็เข้ามาในส่วนของสไตล์นะครับ เลือก Cosmolux นะครับ ซึ่งเป็นความชอบที่ลูกค้าผมชอบนะครับ แต่มันไม่ได้ขึ้นใน panel มุมซ้ายบนนะครับ เพราะว่ามันเต็มแล้วนะครับ เป็น เป็นความชอบที่ผมถามเพิ่มเติมเนาะ เนี่ยที่ผมแนะนำให้ทุกคนถามเพิ่มเติมเนี่ย เราจะได้แบบว่าทำได้ตรงตามความชอบของเขา เพราะถ้างั้นผมแบบแต่งไปไม่รู้แน่นอนเลยอะโอเค อันนี้ผมจะให้ดูในส่วนของ sectional sofa นะครับ ที่มากับแพ็คนี้นั่นเองนะครับ นี่ความเป็น sectional sofa ก็คือการสร้างโซฟาได้อิสระมากขึ้นนะครับ มีรูปแบบที่ไม่ใช่เป็นโซฟาทื่อๆ สองที่นั่ง สามที่นั่งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ อันนี้เราสามารถลากยาวได้ตามที่เราต้องการนะครับ มีความโค้งมนได้ตามที่เราต้องการนะครับ ลูกค้าผมบอกว่าไม่ชอบสีฟ้านะครับ ผมเลยเลือกของที่เป็นสีฟ้าเอาไว้ ไม่ใช่อะไรนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมเล่นอ่ะ ผมผมจำผิดนะครับ นึกว่าเขาชอบสีฟ้านะครับ ผมเลยเลือกของที่เป็นสีฟ้านะ ทุกคนสังเกตดิ คือตอนผมเล่นอ่ะ ผมนึกว่าเขาบอกว่าเขาชอบของที่เป็นสีฟ้าทุกคน ผมเลยจัดหนักๆเลย ฟ้าทั้งห้อง ทุกคนดูดิ เนี่ย ฟ้า ฟ้าทั้งห้องนะ เพราะผม ผมแบบว่าลืมดู ลืมดู ไม่ใช่ลืมหรอก ดูผิด อืม แต่ว่าก็พยายามจัดสไตล์ที่เขาชอบนะครับ นั่นก็คือ Cosmolux นะครับ เอาไว้ทั้งห้องเลย ทริคทริคการเล่นแพ็คนี้นะครับ ง่ายมากนะครับ ไม่ต้องเน้นความสวยงามนะครับ เน้นใส่ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการครับ จัดเข้าไปให้เต็มเต็มห้องเลยนะครับ แค่นั้นเองง่ายมากนะครับ เขาแค่ต้องการสิ่งที่เขาชอบเฉยๆอือฮึแล้วเดี๋ยวผมนะครับก็จะอ่านี่เห็นไหมเนี่ยเป็นของคอสอันนี้ก็จะเป็นของ modular นะครับ ซึ่งเป็นจุดขายใหม่ของแพ็คนี้นะครับ น่าสนใจนะครับ การสร้างอ่าเฟอร์นิเจอร์ด้วย modular เนี่ยค่อนข้างอิสระ แล้วก็แบบเติมเต็มจินตนาการได้ดีมากนะทุกคนมันสร้างได้แบบหลากหลายรูปแบบมากๆ อันนี้ผมก็จะสร้างคอนโซลทีวีนะครับ ตู้ทีวี ซึ่งจะใช้ไอเทม modular ทั้งทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นไอเทม modular ที่แพ็คนี้มีมาให้นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ค่อนข้าง modern แล้วก็แต่งได้หลายแบบนะครับ ผมก็พยายามเลือกสีฟ้าเอาไว้นะครับ เพราะผมจำไม่ได้อะจำผิดอะโอเค วางโต๊ะวางตู้ต่างๆนะครับ ความเป็น modular เนี่ยมันอิสระมากนะ ผมมองว่ามันสร้างอะไรได้อีกหลายแบบเลย อย่างที่ผมบอกว่าน่าเสียดายที่มันมีมาให้เฉพาะในแพ็คนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดอัปเดตให้ในภาคหลักเนี่ย คงได้เห็นไอเดียของคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ โอเค อันนี้ผมพยายามสร้างอ่าผมพยายามใช้งานในส่วนของ modular ให้ดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้สวยนะครับ เพราะว่าผมสร้างไม่สวยเท่าไหร่อยู่แล้ว ไม่ได้มี inspire ไม่ได้บิด ไม่ได้แบบว่ามี ไม่ได้คิดอะไรในหัวนะครับ ก็แค่หยิบจับจับวางๆ ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างพอใจนะ มันก็ดูสวยนะสำหรับผมอะ <laughs> หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ก็มีมีไอเทมให้เลือกหลากหลายนะครับ ส่วนที่ผมชอบเนี่ยก็คือว่ามันมีช่องให้เราใส่ของกระจุกกระจิกเล็กๆน่ารักได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ดีมากเลยอะชอบมากๆเลย อ่า เดี๋ยวเราก็จะใส่ทีวีเข้าไปนะครับ มันเป็นคอนโซลทีวีที่มันมันหยิบได้ทั้งทั้งชิ้นเลยนะ ดีมากเลยนะทุกคน อันนี้คือดีมากจริงๆนะ ผมชอบจริงๆ นี่เป็นไง คอนโซลทีวีของลูกค้าผมเจ๋งแจ๋วจริงๆ นี่ ตอนนี้งบยังเหลืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ใส่อย่าลืมใส่ของที่เขาชอบนะครับ อย่างที่บอกว่าเขาต้องการแค่ของที่เขาชอบแค่นั้นนะครับ ใส่ไปให้เต็มนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ใส่เครื่องเล่นเพลงนะครับ เข้าไปด้วย เครื่องเล่น อ่า วิดีโอเกมเข้าไปด้วยเห็นไหม เพราะมันเป็นคอนโซลชิ้นเดียวกันเนี่ย มันดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเหมือนกันนะทุกคน ผมชอบมากเลยอ่ะ อืม โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะใส่ของที่เขาชอบนั่นก็คือของในหมวด Singing นะครับ ก็จะมีกีตาร์ใช่ไหม อันนี้ก็เลือกกีตาร์สีฟ้านะครับ ด้วยความเข้าใจผิดของผมนะ ก็ยังไม่จบนะ คือผมจัดสีฟ้าทั้งหลังเลยนะ อย่างที่ทุกคนเห็นทั้งห้องทั้งห้อง เนี่ยจัดไปเลยทุกคน ลูกค้าผมชอบไหม ไม่รู้ เดี๋ยวเราดูรอดูกัน โอเค เดี๋ยวผมก็จะใส่ทุกอย่างที่เขาชอบนะครับ ก็คือของในหมวด Thinking ทั้งคาราโอเกะนะครับ กีตาร์ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ เอาไว้ให้เขาร้องเพลงกันนะครับ เป็น ดูเป็นห้องแบบว่า เออ entertain มากนะ ห้องนั่งเล่นห้องนี้ อืม นี่ ผมก็พยายามให้มันดูสวยงามระดับหนึ่งนะ เพราะว่าผมต้องเอามาให้ทุกคนดูไง <laughs> ถ้าไม่ต้องเอามาให้ทุกคนดูนี่คือไม่สวยหรอก ผมบอกเลย อ่ะ อย่างที่บอกนะว่าไอ้ช่องของ modular เนี่ยมันตกแต่งใส่ของเข้าไปได้กระจุกกระจิกอย่างเงี้ยได้เยอะเลยเนี่ย แล้วผมก็มองว่าของในแพ็คนี้นะครับ ให้มาเนี่ยดูดูเหมาะกับเรามากนะ รองเท้าเอยกล่องหรือว่าตะกร้าผ้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกไปว่ามันดูเป็นบ้านคนจริงๆนะ มันดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ ผมชอบมากเลยนะ เนี่ย แล้วก็นั่นก็เป็นรูบิกที่ผมบอกว่าไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ ผมก็ใช้ซะเองเลยนะครับ เดี๋ยวน้องจะเหงานะ น้องลามะนี่น่ารักมาก วางไว้กลางห้อง โอเคครับ แล้วตอนนี้เนี่ย ผมก็พยายามที่จะยัดของทุกอย่างเข้าไปนะครับ อันนี้ดีน่ารักจริงๆนะ มันไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะของในแพ็คนี้ด้วยนะทุกคน ก็สามารถใครมีของน่ารักน่ารักหรือผมมองว่าพวก ซี ซี อ่ะ พวกมอสอะไรเงี้ย อาจจะใส่เข้าไปได้นะ พวกกระโปรงกระเป๋าหรือว่าของตกแต่งน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย น่าจะใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็เนี่ยมันดูมีชีวิตชีวาไหมล่ะทุกคน ผมชอบมากเลย โอเค ห้องนั่งเล่นนะครับ ที่เป็นสีฟ้าสไตล์คอสโมลัก แล้วก็เต็มไปด้วยของที่จะใช้ Entertain ในโหมด Thinking นะครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะชอบไหมเนี่ยลูกค้าเราเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ <laughs> อ้อก่อนที่จะให้ลูกค้าดูนะครับ อย่าลืมถ่ายรูป อะไรนะ ถ่ายรูป after นะครับ ถ่ายรูปหลังเสร็จงานนะครับ กดที่รูปนะครับ เลือกไปยังจุดถ่ายรูปก็ได้ครับ ต้องถ่ายรูป before แล้วก็ after ไว้ด้วยนะทุกคนอย่าลืม โอเค แล้วก็กดที่ตัวหรือกดที่พื้นก็ได้นะ นี่ after ผมก็จะพยายามถ่ายรูปในมุมมุมเอ่อมุมที่ผมถ่ายเอาไว้นะครับ พอมันเป็นแบบ before after ปุ๊บมันก็ดูแบบน่ารักดี เออ อันเนี้ยฟีเจอร์ตรงนี้น่ารักนะ มีแบบ before after ด้วยผมชอบมาก แต่พอเล่นไปนานๆแล้วผมรู้สึกแบบกลายเป็นว่าแอบรำคาญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่รู้ดิ มัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็บางทีก็รู้สึกแบบโอ๊ยขี้เกียจอะอยากข้ามขั้นตอนนี้จังเลยอยากขี้เกียจมาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปหลังอะไรอย่างเงี้ย อยากมาถึงแบบถามความชอบเสร็จปุ๊บสร้างเลยสร้างเสร็จให้ลูกค้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากเสร็จแล้วครับกดที่ตัวเราเรียกโทรให้ลูกค้ามาที่พื้นที่นะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นสไลด์นะครับ รูป before และรูป after นะครับ เทียบกันให้เห็นจะๆนะครับ เป็นหนึ่งในการแบบว่าเป็นสไลด์โชว์ผลงานให้ลูกค้าดูอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยมันก็มีความน่ารักของมัน มันก็มีเหตุมีผลที่ต้องถ่ายรูป before after เพราะว่าจะมาทำสไลด์แบบนี้แค่นั้นเองนะครับ แต่บางทีก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็น่าเบื่อนิดนึง โอเคหลังจากนั้นเขาถามว่าเราจะ host event ไหมนะครับ จะจัดอีเวนต์การโชว์ผลงานหรือเปล่าก็โอเคก็จัดนะครับ น่าจะต้องเลือกจัดผมยังไม่เคยกดเลือกแบบไม่จัดเลยอะลูกค้าก็จะกลับมายังพื้นที่นะครับ เลือกกดลูกค้าสักหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะโชว์ผลงานให้เขาดูนะครับ
Moiful.
ผมเพิ่งเห็นนะครับ ว่าผมทาสีกำแพงออกมานอกบ้านด้วย <laughs> อะไรกัน <laughs> อ่าลูกค้าเข้าบ้านไปแล้วครับ ปิดตาเข้าไปดูแบบอื้อเซอร์ไพรส์นะฮะ น่ารักดีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นแอนิเมชันที่น่ารักดีครับ แล้วเขาก็จะมายังห้องอ่านี่ นี่เป็นยังไงล่ะ นี่ นี่ไฟล์ห้องนะครับ เออ เออ นี่เครื่องเสียงครบนะครับ ร้องเพลงกันทั้งวันทั้งคืนแน่นอน โอเค เราสามารถกดเล่นอีกครั้งได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะชื่นชมความสวยงามของห้องที่เราสร้างมาแล้ว
Dromis.
มันก็ต้องโชว์กันสักหน่อยหนึ่งใช่ไหมล่ะทุกคน อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมอะขึ้นแบบว่าเป็น happiness นะครับ happy เฉยๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าชอบผลงานผมเนี่ย โอเค หลังจากนั้นเราก็ต้อง show off นะครับ โชว์
So, Yabar.
อ่ะเฟอร์นิเจอร์ที่เราได้จัดทำ renovate ให้ใหม่นะครับ ลูกค้าก็จะ react กับเรานิดนึง ผมว่าเขาน่าจะชอบนะเนี่ยเห็นไหมล่ะ
Nord.
อ่า ชอบแหละ
Palachama? Yipsy Yalao?
มั้ง
Nibana?
<laughs> โอเค นี่ พยายามนะครับ ไอในส่วนของการ show off เนี่ย พยายามที่จะกดโชว์ในของที่เขาชอบนะครับ ที่เขามีความชอบ อย่างเช่นเขาชอบ singing เนี่ย ผมก็จะพยายามกด show off ในส่วนนี้ให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้แบบให้เขารู้สึกแบบว่า เออ ให้มันตรงกับความชอบเขาไงทุกคน อย่าไปกดอะไรที่มันแบบว่าไม่เกี่ยวหรือแบบที่เขาไม่ชอบนะ ผมว่าเราหลีกเลี่ยงอันนั้นดีกว่า มันน่าจะมีผลกับงานของเราไงนี่เห็นไหม ขึ้นหัวใจเลย เออ เนี่ยเขาชอบไงทุกคน
Ebony.
ตามตาม quest ของอีเวนต์ก็คือเราจะต้องกด show off ทั้งหมดสาม สามชิ้นนะครับสามอัน ก็ลองกดกดไป อันนี้ผมกดไปแล้วสองอัน ผมกดโชว์โซฟาสักอันหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นของ Cosmolux นะครับ ถึงแม้มันจะเป็นสีฟ้าก็เถอะ แต่มันก็เป็นของที่เขาชอบเลยนะทุกคน
So, Yabar.
อ่ะเดี๋ยวเราลองดู react ของเขานะ
Molsa!
น่าจะชอบนะครับ อ่า เจ้าเด็กหัวแดง รอนวิสลีย์นะครับ ชอบนะครับ
Beefo!
<laughs> คุณพ่อยิ้มนะครับ คุณพ่อขำ คือชอบหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เพียงแค่รอการตัดสินใจครั้งสุดท้ายของเขานะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เขาจะลูกค้าจะเดินสำรวจ item พวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเรานะครับว่า
Ispa.
อะไรยังไงนะครับ เราก็ยังจะสามารถ show off เขาไปได้เรื่อยๆนะครับ กด check this out เนี่ยก็คือการ show off นั่นแหละ โอเค ตอนนี้คุณพ่อนะครับ พร้อมแล้วสำหรับคำตัดสินนะครับ ครั้งสุดท้ายด้วยนะ อืม เดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง
Lumba Borbine?
เป็นยังไงบ้างครับ
Oh, Drumby Love!
อุ้ยเขาชอบทุกคน นี
Lanchi Hoshni.
่
Badish, Badish.
ครั้งหน้ามาทำให้ใหม่นะหนุ่ม อ่า เป็นไง อ่า รอนวิสลีย์นะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นรูปบอร์ดนะครับ มีติ๊กถูกข้างบนอย่างนี้แหละ สังเกตไม่ยากหรอกทุกคน ว่าเขาพร้อมแล้วนะครับ คนในบ้านมีกี่คนเราก็จะต้องขอคำตัดสินสุดท้ายเนี่ย ทุกคนในบ้านเลยนะครับ น้องก็ชอบนะ น้องเขาก็ชอบนะ อ่า โอเค ตอนนี้เหลือแม่กับลูกสาวนะครับ เจนนี่วิสลีย์ยังเลือกไม่ได้นะครับ ผมนั่งรอแล้วกัน อย่างที่บอกว่าเราจะต้องขอคำตัดสินนะครับ จากทุกคนในบ้านนะครับ มีกี่คนก็ต้องถามให้ครบทุกคนนะครับ อ่ะ ตอนนี้คุณแม่ยังพิจารณาพิจารณาของอยู่นะครับ อ่า ตอนนี้เจนนี่วิสลีย์พร้อม อ่ะ คุณแม่ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราถาม อืม ถามคุณแม่ก่อนแล้วกัน
Ugaru? Huh?
ชอบไหมครับ เพราะว่าผมถามความ อ่ะ เขาไม่ชอบ ดูคุณแม่หน้ามุ้ย คุณแม่ไม่ชอบนะ เอาได้ไงอ่ะ นี่เขาก็บอกกับเรานะครับว่า อืม ฉันก็คิดว่ามันก็เป็นงานที่ดีเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ใช่ความเทสของฉัน ไม่ใช่ความชอบของฉันเลย <laughs> ก็เขาไม่ชอบสีฟ้า แต่นี่ก็มีแบบ ที่ร้องเพลงแล้วก็เป็นคอสโมรักทั้งหมด ผมถามแบบแม่เขาทุกอย่างเลยนะ ทุกความชอบเลยนะ คุณจะไม่ชอบงานที่ตัวเองชอบได้ยังไง เจนนี่วิสลีย์ เธอคือคำตอบสุดท้าย
Ubate? Oh.
น้องชอบนะครับ เย้
Lanchi Hoshni.
เจ๋ง อ่า นี่ งานแรกของผมก็ประสบความสำเร็จเลยนั่นเองนะครับ นี่ นี่ก็เป็น gameplay คร่าวๆนะครับ ของแพ็คนี้ ความจริงก็ไม่ใช่ว่าคร่าวๆหรอก ผมเรียกว่าเป็น gameplay ทั้งหมดของแพ็คนี้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าทั้งแพ็คนี้เนี่ย คุณทำแค่นี้เองนะครับ job ของคุณจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ไปตลอดจนถึงเลเวลสิบนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแผกจากนี้ไปมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นว่าพอถึงสักเลเวลสามอย่างเงี้ย คุณจะสามารถแบบว่า ผมจำไม่ได้นะว่าน่าจะ น่าจะสามารถเพิ่มห้องได้นะครับ แบบว่าสามารถสร้างห้องเพิ่มได้ให้ ให้กับลูกค้าอะไรอย่างนี้ หรือว่าสักเลเวลห้ามั้งผมจำไม่ผิดเนี่ย ก็จะสามารถ renovate ได้ทั้งชั้น อันนี้จะเป็นแค่ renovate เฉพาะห้องนะครับ สักเลเวลห้าก็จะ renovate ได้ทั้งชั้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมน่าจะจำสลับกันแหละ แต่เลเวลเก้าเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มระดับเพิ่มชั้นได้อีกชั้นหนึ่งเลย นี่ก็
Yaba Pilpin.
ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิด reputation ของเราหรือว่าชื่อเสียงของเราดีมากนะครับ ก็จะสามารถมีโอกาสที่จะไปสร้างในส่วนของพื้นที่พื้นที่ส่วนกลางนะครับ อย่างเช่นครั้งหนึ่งผมก็เคยไปสร้างในส่วนของไนท์คลับให้ด้วยนั่นเอง อ่า
Sarnoy Baru
แล้วจะบอกว่าเราก็ไปสร้างปกตินะครับ แต่ว่าเวลาที่เราได้ไปใช้ไนท์คลับนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ซิมของเราก็จะขึ้นแบบขึ้น buff ว่านี่คือที่ที่ฉันเคยสร้างเอาไว้นะ ก็จะแบบมีความมั่นใจนะครับ ขึ้น confidence แล้วแบบอุ้ยผมรู้สึกเท่มากอ่ารู้สึกเท่มากเลยแบบเอ้ยเนี่ย
Utsa?
นี่คือที่ที่ฉันสร้างเอาไว้นะ
Yaba Zum.
แล้วฉันก็ได้กลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ก็น่าก็ดูแบบเออน่ารักดีอะไรอย่างนี้ และนี่ก็คือ gameplay ทั้งหมดของแพ็ค Dream Home Decorator นะครับ ถ้าถามผมเนี่ย จากใจคนที่ไม่ใช่สายสร้างนะครับ สายเล่นเกมซะมากกว่า ผมมองว่าผมก็ไม่ได้ชอบมันมาก ไม่ได้ชอบมันมากมายอะไรนะครับ ผมมองว่าใครที่ชอบทั้งสร้างทั้งเล่นเนี่ย แพ็คนี้น่าจะถูกใจทุกคนมากๆเลยนะน่าจะถูกใจคุณเลยแหละ เพราะว่าคุณเล่นแบบไปสร้างแบบมี story มากขึ้นอย่างเงี้ย ผมมองว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอ gameplay ในรูปแบบนี้มานานแล้วแหละ แล้วก็ได้มีให้เล่นก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยบอกเลยว่าผมคงไม่ได้เล่นในส่วนของ gameplay อาชีพนี้บ่อยๆนะครับ Build Mode นะครับ การสร้างผมก็ไม่ค่อยได้ enjoy เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นแบบผมนะครับ ไม่ค่อยชอบสร้างนะครับ ก็อาจจะตัดการเล่นอาชีพนี้ไป แต่ถามว่ายังสนุกกับแพ็คนี้ได้อยู่ไหม ผมมองว่ายังสนุกกับแพ็คนี้ได้อยู่แล้วก็ได้มากนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่คุณโหลดบ้านจากแกลเลอรี่หรือโหลดพื้นที่ส่วนกลางใดๆก็ตามนะครับ คุณจะสามารถสนุกไปกับ sectional sofa นะครับ ผมว่าบ้านทุกหลังถ้าเกิดมีแพ็คนี้เนี่ยเขาจะต้องจัดโซฟาสวยๆมาให้เราแน่นอนนะครับ รวมถึง modular นะครับตู้คอนโซลทีวีเก๋ๆนะครับ หรือ shelf วางของหรือตู้เสื้อผ้า walk-in closet สวยๆเนี่ย บ้านซิมผมเนี่ยตอนนี้คือแบบสวยเลยนะ ผมจะบอกให้คือสวยเลยผมโหลดมาจากแกลเลอรี่นะครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกสนุกแล้วก็ประทับใจกับแพ็คนี้ได้มากเหมือนกันนะครับ แล้วทุกคนนะครับ หลังจากดูคลิปนี้แล้วเนี่ยตัดสินใจยังไงบ้างชอบไม่ชอบนะครับ ในหมวดของ gameplay เนี่ยถ้าชอบหรือไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบคลิปนี้เนี่ยกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะครับว่าแพ็คนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถูกใจกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆจากผมเมื่อผมลงคลิปแล้วนั่นเอง และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Simmer ชาวไทยทุกคน บ๊ายบาย